พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญ ถวยราชสรรเสริญน้ำพระทัยแผ่ไปเลิศล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรม ขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดาบด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญผู้ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวาอารักษ์เบื้องบนต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ เถลิงถวันและยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ ทรงพระ เจริญ ขอบคุณครับ